สบายดีทุกคน อันนี้ตินามอนมีนาสุธิดาเนาะที่ว่าเป็นข่าวอ่าเกี่ยวกับกรณีติดเชื้อโควิดคนที่ห้าสิบเก้าเนาะซึ่งว่าเห็นหลายๆคนที่ว่าได้แชทมาแล้วก็คอมเมนต์มาอยู่ใน Facebook เนาะที่ว่าตินานี่บ่มีความรับผิดชอบต่อสังคมหลายๆอย่างทั้งทางบวกและทางลบ ฉะนั้นแล้วตินาเองจะมาขอถ่ายวิดีโอชี้แจงเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวเลยเนาะว่าตั้งแต่เริ่มต้นนี่มันเป็นแนวใดคือตั้งแต่เริ่มต้นที่พะเริ่มต้นของต้นเดือนสี่เนาะเอื้อยฮักตินานี่เป็นคนลาวอยู่แขวงสะหวันนะเขตซึ่งได้แชทมาหาตินาว่าอ่าให้มาลิ้นถ้าว่าให้พาไปเที่ยวแน่อยู่เวียงจันทน์ถ้าว่าอันลงมาแล้วบัดนี้ว่าสิมีหมู่คนไทยหั้นนะมานำสองคนแล้วตินาถามว่าแม่นไผหากะมาหวาหรือว่ามาโดนแล้วตินาก็ถามจังซี่เนาะเอื้อยฮักหั้นเพิ่นว่าเป็นคนไทยมาอยู่มาอยู่ลาวนี่ได้เดือนปลายแล้วเดือนปลายเกือบสองเดือนตั้งแต่ตั้งแต่โดนแล้วที่ว่าบอกตินาจังซี่เนาะแล้วตินาก็ถามว่าเอ้าก็เจ้าอั่นบ่ได้ติดโควิดอิหยังติอิหยังตินาว่าซี่เนาะแล้วก็ว่าบ่บ่ได้ติดก็เจ้าหากะไปกวดมาคือบ่มีเชื้อบ่บ่บ่ติดหยังและมีอ่ารูปผลของการกวดมาแต่ไทยให้เบิ่งพร้อมแล้วเดี๋ยวตินาจะเอาลงให้เบิ่งอยู่กล้องคอมเมนต์ให้ทุกคนไปเบิ่งกันเนาะซึ่งว่าตินาเห็นตัวนั้นเออเฮาก็ถือว่าแบบโอเคก็อาจจะบ่ได้เป็นหยังถือว่าไว้ใจแล้วเพราะว่าก็เจ้าหนึ่งก็เจ้าอยู่อยู่ลาวได้เดือนปลายสองเดือนแล้วแล้วสองมาก็เจ้าก็หากลับไปกวดบางวันที่สามเดือนสี่มาสะพัดบ่พบว่ามีเชื้อโควิดเนาะเฮาก็เออโอเคก็ว่าแล้วหลังจากนั้นเนาะอ่าวันที่เจ็ดเดือนสี่เพิ่นได้แชทมาบอกว่าเอออันน่ะมาเวียงแล้วมาเวียงกำลังเดินทางมาเวียงน่าจะมาฮอดแม่นวันที่แปดเดือนสี่ประมาณเวลาประมาณอันน่ะห้าโมงตอนเช้าเนาะซึ่งว่าตินาก็เออโอเคอย่างประมาณนี้แล้วก็เจ้าไปพักไปพักอยู่โรงแรมเจืองเนาะแล้วตินาได้ไปหับเอาหับไปกินข้าวเนี่ยก่อนสิไปหับหั้นก็ถามมาเลยเนาะว่าก็จะบ่ได้เป็นโควิดแท้แม่นบ่แบบว่าบ่ได้ตั๋วติว่าอั่นแบบลักลอบอิหยังเข้ามาเอื้อยฮักก็ว่าบ่บ่ได้ตั๋วบ่ได้ตั๋วอิหยังเนาะก็เจ้ามาอยู่ลาวนี่โดนแล้วได้เดือนปลายสองเดือนแล้วแล้วก็ผลกวดออกมาหั้นว่าบ่ได้ติดโควิดบ่มีบ่มีการติดโควิดแล้วก็คือรูปรูปดังที่ตินาได้เอาลงให้เบิ่งหั้นแหละเนาะคือว่าตามที่เห็นเฮาก็แบบเออโอเคแบบถือว่าโอเคแล้วแบบว่าบ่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 ได้คิดสะล่าใจหยังหั้นนะก็พากับเจ้าไปกินข้าวกินน้ำอิหยังแต่ว่ามื้อทำอิฐที่ว่าไปเจอกันหั้นแม่นตินามีแต่ไปรับแล้วพากับเจ้าไปกดเงินเพราะว่าอันน่ะไปนั่งท่าอยู่เจืองเนาะคือ มีแฟนของเอื้อยฮักหั้นคนหนึ่งแล้วก็หมู่เลาคนหนึ่งซึ่งตินาบ่มีบ่มีความพัวพันเกี่ยวข้องหยังกับคนไทยสองคนนั้นเลย มีแต่เอื้อยฮักผู้เดียวที่ว่าตินารู้จักเนาะและได้พาไปบัดนี้ฮับกับเจ้าไปขึ้นรถนี่แหละแล้วไปอั่นกดเงินอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วหลังจากนั้นก็มาส่งกับเจ้าอยู่อะนะโรงแรมเนาะแล้วตินาก็ไปเรียนหนังสือแล้วประมาณวันที่ที่เก้าแม่นได้ไปฮับกับเจ้าไปกินข้าวไปห้านนวดเพราะว่ากับเจ้าว่ากับเจ้าเมื่อยแล้วอยากไปนวดตัวอิหยังประมาณนี้เฮาก็พาไปเนาะแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาแล้วคืออยากบอกทุกคนว่าอ่าคือคือหลายๆคนเนาะเว้าว่าตินานี่บ่มีความรับผิดชอบต่อสังคมฮู้ว่าตัวเองเป็นเป็นหยังคือไปเลาะทั่วทีปทั่วแดนขอถามแหน่ตอนนั้นหั้นนะข้อยเองข้อยก็บ่ฮู้ว่าข้อยหั้นนะเป็นโควิดแล้วบัดนี้ในช่วงระยะนั้นนะมันแม่นช่วงปีใหม่ข้อยถามดูแค่คนธรรมดาที่ว่าบ่ค่อยได้ไปลิ้นนะจั่งใดก็ต้องออกเรือนอยู่แล้วเพื่อหยังเพื่อไปลิ้นนำหมู่นำคู่ไปสมบัติสมมาพ่อแม่ลุงป้าน้าอาวอิหยังต่างๆเนาะจั่งใดก็ต้องได้ออกเรือนอยู่แล้วแล้วบัดนี้ข้อยก็คนลาวผู้หนึ่งยามมีเทศกาลมาเราก็ต้องมีซุมแซวนำหมู่อยู่แล้วบัดนี้เราก็ไปเนาะก็ไปลิ้นนำหมู่เราก็บ่คิดว่าเราสิเป็นหั้นนะคันคิดว่าตัวเองเป็นข้อยก็คือสิบ่ไปทั่วทิศทั่วแดนดอกเพราะว่าโดยแน่นอนเนาะซึ่งว่าถ้าตินารู้ว่าตินาเป็นหั้นนะตินาก็สิบ่ออกเรือนคือกันเพราะว่าหยังในตอนนั้นหั้นนะแม่นยังบ่ทันได้มีอาการหยังแสดงออกมาเลยแล้วเราก็บ่คิดทุกอย่างเนาะเราก็มั่นใจร้อยว่าเออกับเจ้านี่บ่เป็นบ่เป็นแน่นอนหรือกับเจ้าอาจจะมาติดอยู่ลาวบ่ประมาณนี้หลายกว่าคือในตอนนั้นตินาบ่ฮู้ว่าตินาเป็นหรือบ่แต่เราก็ไปลิ้นเนาะอันน่ะคือปีใหม่ไปสังสรรค์นำหมู่นำคู่อิหยังประมาณนี้มันก็ปราศจากบ่ได้อยู่แล้วเนาะตัวนี้ละอันน่ะคืออาการตินามาออกนี่แม่นวันที่สิบหกเป็นหนักๆเป็นแฮงๆเลยแล้ววันที่สิบหกตั้งแต่วันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแม่นตินาน่ะบ่ได้ออกจากเรือนบ่ได้ไปไสทั่วทีปทั่วแดนบ่ได้ไปโฮมชุมนุมบ่อนชุมนุมที่ว่าจะเฮ็ดให้อ่าไปแพร่เชื้อมีแต่ไปโรงหมอไปโรงหมอแล้วก็กลับบ้านเท่านี้เนาะอันน่ะอยากบอกทุกคนเลยอยากบอกอ่าทุกคนเนาะที่ว่าอยู่ในโลกโซเชียลที่ได้แชทแชทมาเว้าคอมเมนต์เว้าในให้ตินาในด้านลบๆเสียหายๆเนาะคืออยากบอกเลยว่าคันข้อยฮู้ว่าข้อยเป็นหั้นนะข้อยก็คือสิบ่ออกเรือนดอกเพราะข้อยก็บ่ได้อยากแพร่เชื้อให้คนลาวข้อยบ่ได้อยากแพร่ให้ไผบ่ได้อยากให้คนลาวมาติดเชื้อโควิดนำแบบนี้ก็ย้อนว่าข้อยบ่ฮู้และข้อยน่ะบ่ได้อยากเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงกับโรคโควิดแนวนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้โดนปานใดสิปัวได้บ่สิหายดีบ่บ่มีไผอยากเอา โรคจังซี่มาเสี่ยงกับชีวิตของตัวเองดอก ฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจคือกันเนาะว่า ที่ตินาไปนี่นะแม่นว่าข้อยไปหลายบ่อนแต่ข้อยบ่ฮู้เด้ว่าข้อยเป็น เนาะ อาการมันหากะมาออกนี่นะแม่นออกวันที่สิบหก ของเดือนสี่มาเป็นหนักๆแล้วข้อยฮู้ว่าอาการข้อยออกจังซี่ข้อยมีสิทธิ์เสี่ยงที่จะเป็นโควิดได้ข้อยก็มาโรงหมอข้อยมาโรงหมอแล้วเทื่อหนึ่งหมอก็บ่กวดให้เทื่อสองแล้วหมอก็บ่กวดให้เทื่อสามแล้วหมอก็บ่กวดให้แล้วมื้อวันที่สิบเก้ามาพี่หมอจึง อันน่ะข้อยไปเว้านำหมออยู่ ศูนย์โควิดหลักสี่หมอจึงให้ข้อยแนะนำให้ข้อยโทรหาด็อกเตอร์แล้วจึงมากวดให้ ในวันที่สิบเก้านี้อันนี้อยากบอกทุกคนเลยเด้อว่าข้อยนะมีความรับผิดชอบพอถ้าข้อยฮู้ว่าตัวเองเป็นหั้นนะ ข้อยก็จะบ่ออกเฮือนบ่ออกไปใส่โลโลเลเลแน่นอนเพราะว่าหยังข้อยก็ย้านคนลาวเป็นคือกันอยากให้ทุกคนเข้าใจแน่บ่แม่นว่าข้อยสิเอาเชื้อมาติดใส่คนอื่นแม่นไผสิอยากซัวแม่นไผสิอยากเฮ็ดซัวปานนั้นเนาะ ก็ย้อนว่าข้อยเองก็ถูกตั๋วคือกันข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าข้อยสิมาติดแบบนี้ หลังจากที่ข้อยฮู้แล้วว่าเออเอาข้อยเป็นแล้วข้อยก็ได้มานอนอยู่โรงหมอข้อยก็แบบ ออกห่างจากคนอื่นข้อยพยายามที่จะบ่ไปใส่บ่อนคนที่ซุมนุมแล้วก็เพราะว่าหยังในมื้อวันที่สิบหกเดือนสี่หั้นข้อยได้ไปกวดอยู่โรงหมอลาวเวียดเพิ่นผัดว่าข้อยหั้นเป็นกระเพาะลำไส้อักเสบมีเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะลำไส้เออหลัง หลังจากที่เพิ่นเอายาให้มากินแล้วเราก็กักตัวอยู่บ้านเราก็บ่ได้คิดว่าเราเป็นโควิดอิหยังเนาะแล้วบัดนี้ มาเห็น อันน่ะ หลายๆอย่างเขาก็ย้านว่าเราเป็นโควิดเนาะก็เลยเออเอาลองมากวดอีกเทื่อนึงซะสะพัดกวดมาแล้วสะพัดมาเห็นว่าตัวเองเป็นโควิดเราก็บ่คิดว่าเราสิเป็นหั้นนะ ฉะนั้นแล้วเนาะอยากขอ ฝากถึงทุกคนที่ว่าได้เว้าให้ตินาทั้ง ด้านบวกและด้านลบเลยเนาะว่าตินาเองนี่บ่ได้มีความตั้งใจที่จะมา แพร่กระจายเชื้อให้คนอื่นเพราะตินาเองก็ถูกเขาตั๋วคือกันว่า อ่าเขานี้มาอยู่ไทยโดนแล้วทั้งๆที่ว่าหากะมาฮู้ว่ากะเจ้าหันหากะข้ามมาแต่ไทยวังวันที่สามเดือนสี่ แล้วมาฮอดมาฮอดอันน่ะ มาฮอดนี่แม่นประมาณวันที่สามเดือนสี่ว่าซั่นเฮาก็ถูกตั๋วเนาะเฮาก็เสียความรู้สึกที่แบบว่าเอาอยู่บ่ซื่อ เฮาสะพัดกลายเป็นคนผิดและทัวร์มาลงมาถูกคนด่าจังซี่เฮาก็แบบ รู้สึกนอยแหน่น้อยหนึ่งฉะนั้นแล้วก็อยากขอให้ทุกคนได้รู้เนาะว่าอ่าสิ่งที่นาเฮ็ดนี้แม่น บ่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแนวนั้นฉะนั้นแล้วก็อยากขอโทษทุกคนและก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะว่าอ่าตินาเองก็ถูกตั๋วคือกัน ฉะนั้นแล้วก็ มีเท่านี้เนาะที่ว่าอยากจะมาอธิบาย